เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีหน่อยๆนะครับก่อนจะเริ่มงานกันแต่มาแล้วเข้ากลางครับเช็คเรื่องของรถกันก่อนนะครับว่าเอามาตรงธีมหรือเปล่านะครับบางคันก็โดนแบนนะเดี๋ยวผมก็จะแจ้งไว้ว่าคันไหนโดนแบนบ้างไม่โดนแบนไปดูก็แต่ละคันก็มีเบอร์มานะครับเบอร์ที่คุณจะใช้ก็โอเคแปะมาเรียบร้อยนะแต่ละคันก็ตามกติกาจะเป็นเบอร์ขอบขาวนะครับเพราะว่าเราทุกคนเป็น rookie ของฤดูกาลที่1นะครับเพราะว่านี่เป็นฤดูกาลแรกเปิดสนามเปิดซีซั่นของโครงการนี้นะครับถ้าซีซั่นหน้ายังคงมีการแข่งขันต่อไปนะครับจะมีนักขับบางกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในการใช้ตัวโลโก้ขอบทองได้บางคนเท่านั้นนะให้แค่15คนนะครับที่มีคะแนนสูงสุดของฤดูกาลที่1นะครับถึงจะมีสิทธิ์ในการใช้เลขกรอบทองได้โอเคถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นรถเลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปจุดแรกกันเลย
MF GHOST
MF GHOST.
สัมภาษณ์นะเป็นตัวเนื้อหาเรื่องรถนะครับว่าเอาอะไรมาขับแล้วมันจะขับเป็นยังไงบ้างในสนามของทางเรานะครับเริ่มต้นด้วยคันที่1ครับเอาเป็นของผมแล้วกันนะครับเป็นตัวอย่างให้ทุกคนแล้วกันนะเอานี้เอามาเป็นตัว Lexus ครับแต่งมาเป็นตัว LS 500 นะซึ่งโมเดลโดยรวมมันจะสั้นกว่าเล็กน้อยแต่ว่าก็เอาเป็นให้ว่าให้มองให้มันคล้ายแล้วกันนะแต่งมาเป็นสี Aqua ครับไปค้นมาในตัวโค้ดสีในหมวดของ Lexus แล้วเจอสีนี้ขึ้นเป็นสีแรกเขียนว่า Aqua ลองกดเลือกดูสีมันสวยดีก็เลยแต่งมาเป็นสีครูในวันนี้ครับตัวคันนี้เอาจริงตอนแรกมันผมแต่งเป็นตัวเบอร์10ไว้เป็นของเอมิลแต่ว่าก็ไปเปลี่ยนสีมาเล็กน้อยครับแล้วก็ใส่เบอร์ของตัวเองแล้วก็เอามาขับในวันนี้บ้างเรื่องการขับขี่ครับคันนี้ผมขับบ่อยพอสมควรนะในช่วงรอบก่อนหน้านี้ก่อนที่ตัว86จะเข้ามาครับผมซื้อคันนี้มา4คันแล้วก็แต่งตามที่เอเวมันพอจะมีให้ได้นะครับก็แต่งตามไปปั๊บปั๊บปั๊บขับมาก็นานพอสมควรค่อนข้างจะขับได้น่าประทับใจนะครับรถคันใหญ่หน่อยมีน้ำหนักมากหน่อยแต่ก็มีแรงม้าที่ดีควบคุมก็โอเคนะครับอย่างนี้ก็แต่งมามันก็แต่งขึ้นอยู่นะแต่งเป็นตัวใส่ part พวกคาร์บอนเพิ่มขึ้นก็สวยดีแต่แต่งเป็นแนว street ก็ยังสวยดีนะครับสามารถจะปรับเป็นแนว stance ได้ด้วยนะคันนี้อันนี้ก็คิดว่าจะเอามาลองอีกสักทีนะครับผมข้องใจว่า patch ใหม่เนี่ยรถมันจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ handling หรือว่าแรงม้าไปมากแค่ไหนก็เลยคิดว่าจะมาลองขับดูนะครับแต่เบื้องต้นที่ไปขับมาเมื่อสักครู่นี้มันก็ดูเร็วขึ้นกว่าเดิมที่เคยขับมาเล็กน้อยเลยคิดว่าน่าสนใจน่าลองไปขับดูโอเคคันนี้ก็ประมาณนี้ LS 500 สี Aqua ครับเบอร์ 26 คันต่อไปครับสีเทาไม่เอาสีเขียวแล้วกันสีเขียวครับเอาเป็นของคุณวีบีครับ
ที่บอกมาวันนี้จะเป็นรถเป็น Aston Martin 77 ครับ Uberchi 770 ครับผมเป็นคลาสสปอร์ต จะมีอยากจะมาลองในสนามนะครับในสนาม MFG ไม่คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับซื้อไว้นานแล้วแล้วก็ลองเอามาแต่งดูแต่นี้จะใช้เป็นเครื่อง V8 ครับแล้วก็สีก็มีเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแบบมรกตครับคือสีเขียวทะเลมีความสุขุมแล้วก็ลดอุปสรรคเพิ่มพลังบวกครับสีนี้เป็นความหมายของผมเอง มีเปลี่ยนล้อครับใส่ล้อเป็นล้อแท็กครับเป็นล้อ Dinka SVL ครับผมเพื่อลองมาใช้กับสนามที่มีทางลาดชันแล้วก็ทางโค้งเยอะคันนี้ไม่ค่อยทราบข้อมูลมากครับแต่ว่า อยากเอามาทดลองขับดูครับ แต่ว่าซื้อไว้นานมากแล้ว เป็นตัว Aston Martin ผมว่ารูปทรงค่อนข้างดูดีเลยว่าอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าผมว่ามันคล่องตัวดีนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนสีประมาณนี้ชุดแต่งไม่ได้ใส่อะไรมาก
คันนี้น่าสนใจมาก ไม่ค่อยเจอใครขับเท่าไหร่คันนี้เป็นหนึ่งใน Aston Martin ที่มัน rare ไหมคันนี้ มัน rare เนาะเพราะว่าเหมือนไม่มีขายแล้ว
แรงครับ
แล้วก็รูปทรงเนี่ยบอกเลยว่าไม่แย่เลยนะครับ สวยนะ ในหมวดของ Aston Martin นะข้างหน้าดูอาจจะคล้ายเฟอร์นิดนึง แต่ข้างหลังก็สวยนะครับ เป็นสาย Aston Martin เลยคันต่อไปครับ มีคันนึงผมไม่รู้จักแบรนด์จากประเทศอะไรเอาคันสีม่วงนะครับเบอร์8ครับ
ครับผมก็อังกฤษเหมือนกันแหละ TVR ครับถ้าในเกมก็เป็น Bravado Warrior ของจริงก็เป็น TVR Scarlet ก็เป็นรถอังกฤษที่ไม่มีอะไรเลยครับไม่มี Airbag ไม่มี ABS ไม่มี Traction Control ไม่มีอะไรเลยมีแค่เครื่องกับรถอย่างเดียวของจริงเป็นเครื่อง BM ครับเป็นเครื่องหกสูบแต่งอะไรมากไม่ได้ครับในเกมแต่แค่สปอยเลอร์อย่างเดียวครับก็สีทีนี้ก็ไม่เร็วมากครับความเร็วก็กลางๆแต่ว่าช่วงล่างเรื่อง handling จะดีหน่อยมันคล่องตัวง่ายรถมันหน้ายาวท้ายสั้นมันจะตูดจะออกยากหน่อย แล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตูดมันออกยากเพราะว่าตูดมันสั้นแต่เวลามันเข้าโค้งก็มันก็เหวี่ยงเข้าโค้งพอดีเลยท้ายไม่ได้ออกมากแล้วก็นั่งก็ไม่ดื้อมากครับผมก็คุมง่ายดี
แต่ถือว่าคันนี้แปลกตาครับจากแบรนด์อังกฤษเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ชื่อแบรนด์ของจริงมันเท่าไหร่นะครับ เห็นไม่เคยเจอใครขับมาก่อนนอกจากคุณภูมินะคันนี้เอามาเป็นฝั่งญี่ปุ่นและที่เหลือ เอ้ยผมว่ามาที่เฟอร์รารี่ก่อนดีกว่าเนาะฝั่งยุโรปนะครับ เบอร์155ครับ เจ้าของอยู่ไหม
ครับก็คันนี้เป็น Ferrari 812ครับผมตัวเลขก็คือเลข8ก็คือ800แรงม้า12คือเครื่องนี้ข้างในเป็นเครื่องยนต์ V12 ครับคันนี้ที่แต่งมาเป็นแนวแบบว่าstage หนึ่งเลยครับเดิมๆทั้งคันเหมือนออกจาก โชว์รูมก็มาทรงนี้เลยก็มีแค่เปลี่ยนล้อจัดทรงนิดนึงครับ
ถือว่าตรงกับตัวในอนิเมะนะ regulation ของมันนะ เรื่องของ weight หรือว่าน้ำหนักต่อในเกาะนะครับ รถแต่ละคันที่เอามาแข่งในตัวรายการของอนิเมะเนี่ย มันก็เป็นรถประมาณนี้ครับ รถยุโรป รถสปอร์ตจากฝั่งยุโรปต่างๆซูเปอร์คาร์ก็มีบ้าง แล้วต้นคือมันจะไม่ค่อยแต่งอะไรมามากมายครับ เพราะว่าเขาจำกัดเรื่องของการแต่งว่าให้มันสมดุลกันนะ แล้วต่อไปครับเป็นคันสุดท้ายของจุดที่1นะยังคงอยู่กับพวกฝั่งยุโรปนะครับ เอาเป็นตัวเบอร์11แล้วกันนะ
อันนี้เป็นผมหยิบมาเป็น Neo ผมเห็นไม่มีใครหยิบมาผมก็หยิบมาคันนี้ตลอดซ้ำๆหน้า ตัวนี้น่าจะเป็น C8 Spyker ครับเป็นลูกผสม Spyker กับอะไรสักอย่างน่าจะ Maserati มั้ง3,200เป็นเครื่อง V8 ครับจุดเด่นมันอยู่ที่อัตราเร่ง speed ต้นค่อนข้างดีแล้วก็รถสไลด์เข้าโค้งเบื้องต้นก็มีเท่านี้ครับ
แล้วก็คันนี้เหมือนจะว่ามีการปรับลดเรื่องของการแต่งด้วยในบางหัวข้อ
nerf รถคันนี้ถูก nerf ให้เป็นเดิมทั้งคันครับเพราะว่าถ้าแต่งมามันจะแรงมาก
ให้มันเสมอภาคกันกับรถคันอื่นจากแบรนด์อื่นๆนะครับหรือว่าเราไม่มีตัวการกำหนดเรื่องของไซส์ยางหรือว่าความกว้างของยางในตัวเกมนี้มันดูเยอะเหลือเกินไป เราเลยเปลี่ยนให้เป็นการ nerf เรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างเทอร์โบเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ nerf ลงมาเพื่อให้มันเสมอกันเรื่องของเวลาต่อรอบโอเคจุดที่1ผ่านไปครับต่อไปจะเป็นจุดที่2นะครับจะข้ามไปฝั่งหนึ่งของเมืองเลย
MF GHOST
MF GHOST โอเค อย่างที่ว่ากันเมื่อสักครู่นี้ว่าเราจะกลับมาที่ฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างแล้วนะครับ เริ่มจากแบรนด์ที่ เป็นแบรนด์ที่ขับเคลื่อน4ล้อแล้วกันเนาะนิสสันครับ เป็น R35 ก่อนแล้วกันครับ เบอร์ 37 เจ้าของเชิญ
จะเป็น R35 ที่เอามาใช้ เพราะว่ามันเป็นรถแพทแรกที่วิ่งอยู่ในค่าเฉลี่ยของสนามได้ครับชุดแต่งรอบคันก็จะเป็นชุดหน้าจะเป็นสเกิร์ตเดิมโรงงาน สเกิร์ตข้างก็จะเป็นตัวตีดด้านหลังก็จะมี diffuser แลบออกมานิดหน่อย ส่วนกระจังด้านหน้าก็จะเป็นผมไปเห็นไอ้อะไรนะ35ปีล่าสุดไหมที่ว่ามันจะคล้ายๆ34อะหน้ามันจะแบบแบนๆเนี่ยก็เลยใส่เป็นกระจังหน้าตัวมันจะมีเหมือนเส้นแนวนอนนะเพื่อให้มันดูแบนแบนขึ้นไปอีกส่วนฝากระโปรงกับสปอยเลอร์จะเป็นคาร์บอนครับฝากระโปรงที่ใส่มาเพื่อลดน้ำหนักตัวรถ แล้วก็ไอ้ wing ด้านหลังก็จะเป็นสปอยเลอร์แต่ว่าเป็นตัวเตี้ยเป็นตัวเหมือนสเปคโรงงานแต่เป็นคาร์บอนครับ roll cage รอบคันส่วนเบาะก็ มันเปลี่ยนไม่ได้ก็เสียดายอยู่เหมือนกันล้อก็เป็นล้อ TE ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น dark copper ครับแล้วก็สีตัวรถถ้ามองผ่านๆก็จะเป็นคล้ายๆสีเนอร์นะแต่ว่า มันเป็นการผสมสีของMoss Brown base Moss Brown แล้วก็ secondary เป็นเอ้ยไม่ใช่ดิตัวเหลือบมันจะเป็นของ sandy brown ที่จอดตรงนี้ก็เพราะว่าแสงมันตกกระทบแล้วมันสวยเพราะมันจะได้เห็นสีเหลือบทั้งสีเหลือบสีรัก
อืมโอเค เลือกได้ดีตรงนี้ ที่จอดแสงรอดพอดี
ครับ ครับแล้วก็การขับขี่ก็ตามที่บอกครับว่ามันอยู่ในค่าเฉลี่ยที่สามารถ พอฟัดพอเหวี่ยงกับรถใหม่ในสนามได้อยู่ก็เลยเอามา ลอง test ดู ประมาณนี้ครับ
ต่อมานิสสันเหมือนเดิมครับ เป็นตัว 400Z ครับ เบอร์ 624 เจ้าของเชิญ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว 400Z สี Midnight Blue นะครับ เหตุผลที่เลือกคันนี้มาก็คือ ผมอยากลองหาคันอื่นที่ หาคันอื่นขับบ้างครับแต่ผมขับแต่พาเรียมาผมแบบเริ่มเบื่อแล้ว ผมก็เลยหาคันอื่นขับ ข้างหลังก็จะแต่งนิดหน่อยแต่งที่เดียวเลยคือมีเป็น duck wing แค่นั้นแหละครับ การขับขี่ก็ยังไม่รู้เลยครับเพิ่งซื้อมา ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งซื้อมาเลย
ต่อมาจะเป็นแบรนด์ Toyota แล้วนะครับ เอาจากตัวคันรถใหม่แล้วกันเนาะ เริ่มจากสีเหลืองก่อนแล้วครับเบอร์ 69 ครับเจ้าของเชิญ
ว่าย คันนี้มันไม่มีอะไรมากเลยผมแทบจะโรงงานเลยชิ้นส่วนข้างนอกอะยกเว้นวิงหลังวิงหลังใส่วิง GT มาเครื่องใส่ภายในเต็มหลักๆแค่นั้นแล้วก็เปลี่ยนล้อเป็น TE 37เสร็จทุกลายส่วนเรื่องการขับก็ดีนะผมชอบอะขับสนุกดีคันนี้เป็นขับหลังที่ขับสนุกดีไม่ต้องคิดอะไรมาก
โอเคครับคันที่ 1 ของตัว86นั้นมี 2 คันนะครับ เบอร์ 69 คันที่ 1 ผ่านไปครับ ต่อมาจะเป็นคันที่ 2 นะครับเอาเป็นเบอร์ 72 ครับเจ้าของเชิญ
แล้วก็ดีครับที่ออกมาจะเป็น Toyota GR Supra ครับส่วนเครื่องจะเป็นเครื่อง Boxer ครับเครื่องตัวเดียวกันกับSubaru BRZ อะครับส่วนของแต่งที่ผมแต่งมาก็คือจะมีพวกสปีกเกอร์หน้ามีฝากระโปรงที่มันจะมีรู ดูจากอากาศปิดตัวหลังมีสปอยเลอร์ที่เป็นคาร์บอนส่วนเรื่องการขับก็ถือว่าเร็วอยู่ครับแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อีกสองข้อก็คือบางทีผมขับแล้วเลี้ยวไม่เข้าแล้วก็บางทีมันก็เข้าโค้งแล้วท้ายมันปัดอะครับคือมันต้องอาศัย skill อะครับ
โอเคครับ คันที่ 2 ของฝั่ง Toyota 86 นะครับ ก็จะเป็นตัวเบอร์ 72ของคุณกรณ์เนาะ คันต่อมาเป็นคันสุดท้ายของตระกูล
ครับ
86 ครับ ของคุณต้าเบอร์ 890 เจ้าของเชิญ
ครับวันนี้ก็ นอกใจนิสสันหน่อยตอนนี้มาเป็นซูปราทุยมาเป็นนิสสันนะทุย
แหละ
<laughs>
เอา
มาเป็นโตโยต้าครับ
เอาสักอย่างเอา
GT86 ครับคันนี้ก็คันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับภายนอกจะเป็นเดิมซะส่วนใหญ่
น้ำลายเต็มคนข้างๆ
แล้วก็มีสปอยเลอร์แต่งขึ้นมานิดหน่อยครับเพื่อเพิ่ม downforce แล้วก็จะมีล้อครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ TE แล้วก็ส่วนภายในก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ เน้นเดิมก็คือเดิมเลยครับ ก็จะมีสีมีล้อมีสปอยเลอร์แค่นี้แหละครับ แล้วก็ performance ด้านในก็ประมาณ 200-300 ม้า แล้วก็ในส่วนการขับขี่ผมก็ยังไม่เคยเอามาลองในสนาม FG เนาะวันนี้ก็เลยอยากเอามาลอง แต่ที่ลองในสนาม 86 One Make Race ไป คันนี้ก็ถือว่าอย่างที่คุณนักเกอร์บอกครับ คันนี้เป็นรถที่ขับสนุกมาก ขับสนุกมากจริงๆ แต่ต้องลองมาดูสนามสาธารณะแบบนี้ครับว่าจะเป็นยังไง
คันต่อมาคันสุดท้ายของแบรนด์ Toyota เป็นตัว Supra ครับเบอร์ 235 เจ้าของเชิญ
เป็น Supra ที่เห็นกันน่าจะทุกรอบครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็น Supra แข่งหนึ่งสนาม1ถึง3ครับก็คือเวอร์ชันที่ไม่มี body kit ตัว body kit ก็ใช้4กับ5ภายนอกก็ไม่มีอะไรครับ ตามคอนเซปต์เดิมของ AFG ก็คือรถไม่มีอะไรเลยเดิมภายนอกเดิมทุกอย่างเสริมแต่งแค่อุปกรณ์แค่นั้นก็ใส่สปอยเลอร์เพิ่ม downforce ครับการขับขี่เป็นขับหลังที่ไม่เชิงว่าเอ้ยเขาเรียกไงครับเป็นขับหลังที่ขับดีครับเอาพูดอย่างนี้นั่นประมาณนี้ครับ
โอเค เราผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับส่วนอีกคันหนึงตัวเบนซ์จะเป็นผู้ชมนะลงชื่อมาเป็นผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอีกภารกิจต่อไปเราจะไปที่ job ไอตัว MFG กันนะครับ
MF Ghost.
MF Ghost.